มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย Double 12 ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว Double 12 ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว 3
โปรดเลือกพื้นที่
สร้างแลนด์มาร์ค เปิดพิธีมอบรางวัล สร้างแลนด์มาร์ค เปิดพิธีมอบรางวัล Double 12 Double 2 ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค พิธีมอบรางวัล 5 ตกพื้นที่พิเศษ เปิดพิธีมอบรางวัล ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ ตาฉันแล้ว Double 2 ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว Double 12โปรดเลือกพื้นที่
ทีมมอบรางวัล
ตาฉันแล้ว 5ตกพื้นที่พิเศษ โปรดเลือกพื้นที่
ทีมมอบรางวัล
สร้างแลนด์มาร์ค ไม่นะ ดวงไม่ดีเลยวันเนี้ย โหยเกือบชนะแล้วเชียว มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย Double 12ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว Double 12ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว 8สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค 4เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว Double 12เสี่ยงดวง โปรดเลือกพื้นที่
สร้างแลนด์มาร์คทีมมอบรางวัล
ตกพื้นที่พิเศษ โปรดเลือกพื้นที่
ทีมมอบรางวัล
ตาฉันแล้ว
Double
2ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว 6เสี่ยงดวง เสี่ยงดวง เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย โปรดเลือกพื้นที่
ทีมมอบรางวัล
ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค ใช้การ์ดป้องกันไหม ใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะดวงไม่ดีเลยวันนี้ โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
Double
12ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว
Double
2สร้างแลนด์มาร์ค โปรดเลือกพื้นที่
ทีมมอบรางวัล
ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว 5 สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค โปรดเลือกพื้นที่
ทีมมอบรางวัล
สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค Double 8ใช้การ์ดป้องกันนะ ใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ
ว้า
ดวงไม่ดีเลย